พี่น้องเนาะมาพบพ้อก็ทักทายสบายดีกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้มางานสมโภชพระธาตุอีหังพี่น้องเอ้ยงานประจำปี ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามา เอาบุญอีกแล้วพี่น้อง มาเที่ยวงานบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมีอย่าง งานประจำปีเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องเข้าไปทางในเนาะตอนนี้กำลัง ย่างเข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอย่างเฮากาไปเที่ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้อง งานบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญน้ำกัน เนาะ มาลิ้นมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางเฮากาบ่ได้ ไปสัมภาษณ์ เฮาก็ได้เข้ามาเที่ยวงานบุญประจำปีสมโภชพระธาตุอีหังพี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาก็จะเข้าไปทางใน พระธาตุพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขาอยู่บริเวณทางนอก เนาะเข้าไปเบิ่งทางในกันพี่น้อง
เราก็มาเป็นประธานประธานให้ที่บริการและสร้างคนเข้า
ลาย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 
เนาะ
เข้ามาทางในแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ก็มี ปัจจัย 20,000 กีบแล้วไม่ออกดี
คนลายขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็
ไม่บอก มาจากบ้านไหน
สีบัวได้ยินเพราะว่าทางงานเพิ่นกะ
ไม่บอกพูดมาพูดถึงผู้กัน โมทนาให้มาปัจจัย 20,000 กีบให้เด้อขนาดเด้อ
เสียงรบกวนคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบาดคำ
มาบานี้เจ้า
ใหญ่จับแต่ภาพเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ
เนาะ กาได้มีครอบครั้วของแม่ยิ้มเด้
คนหลายคนหลายคนหลายพี่น้องเอ้ย
อเดินทวีเนาะ เนาะ ริมเนาะ
งานสมโภชพระธาตุอีหัง
มาจากบ้าน ขอเพื่อนถึงบ้านท่าเมืองและพระเกศรผู้บริหารสวัสดิ์เขตและโมทนาให้ปัจจัยมีโยเช้าทานกีบเช้าทานกีบนะครับเด้อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า คนไทยพูดกันกระลายพี่น้องเลย
ไม่บอกทาง เพื่อนในโมทนาให้ปัจจัยนะ100,000 กีบนะ
พี่น้องเนาะ
แม่เพิ่นมาบ้านเพิ่นฉินนะเพิ่นโมทนาให้มีปัจจัยอยู่
กะคนไทยรูปไทยอย่างไรพี่น้องเลย
เช้าทานกีบ
สุดยอดสุดยอดคนหลายพี่น้องเลย
เด้ อนะ ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเมื่อกันหน่อยดูนะคุณ
นานมาเที่ยวที อันนี้เข้ามาในบริเวณวัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปพาพี่น้องไปเบิ่งแถวบริเวณที่ว่า
ในศรัทธา แม่ออกหวานมาจากบ้านลาดผู้โน่นทิ้งกันเลย
การละเล่นกันเนาะพี่น้องเนาะ
โมทนาให้ปัจจัย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
50,000 กีบกรรมการหับแล้วก็ขออนุโมทนานะพี่น้องเฮาผู้มีจิตศรัทธาเด้อกันเลยเด้อ
เดี๋ยวเฮาสิไป
แม่ออกสีแม่มาจากบ้านเพื่อนฉินนะเพื่อนเดินโมทนาให้ไป
อันนี้ก็คือโซนเพิ่นที่เขามาไหว้พระธาตุพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราก็จะไปโซนที่ว่าเพิ่นการละเล่นกันเนาะหรือว่าการขาย
50
โซนที่ว่าเพิ่นขายเครื่องหรือว่าขายของเล่นของหยังกันเดี๋ยวเราก็จะไปโซนนั้นตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าพิธี ไหว้พระธาตุเนาะพี่น้อง มาเข้ามาเบิ่งแล้วก็อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย หลายๆพี่น้องเอ้ย สาธุ สาธุ มาฮอดแล้ว บุญฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ย มาสมโภชพระธาตุอิงฮัง
เอา บัดนี้ก็ถือว่าได้ที่มาบริจาคก็ยังมีครอบครัวของแม่ออก สุขมาเนาะ เลือกสุข มาแต่พระลานไส้พี่น้อง โมทนา 50,000 กีบ ก็มาอีกก็ยังมีครอบครัวของแม่ออกเลี้ยงไส้มาแต่พระลานไส้เด้อพี่น้องเด้อ 50,000 กีบเดี๋ยวครับ
คนหลายพี่น้อง ย่างแทบสิบ่ได้
ขออนุโมทนานำพี่น้องว่าผู้มีจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญ
หลายบ้านหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดนี้ก็ยังมีพระนุนาเนาะ วัดพระศรีเนาะ วัดพระศรี 100,000 กีบ แล้วก็มาอีกก็มีแม่ออกเพชรสมรเด้อเนาะ เพชรชมพู 50,000 กีบ ก็มาอีกก็มีพี่น้องบ้าน
อ้าว
โพธิ์ศรีเนาะ ถามอีกก็มีแม่ลูกเนาะ พุทธวงศ์เนาะ 50,000 กีบ
หลายคนพี่น้องเอ้ย หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ ตอนนี้
พี่น้องบ้านโพธิ์ศรีคือกันเนาะ
แทบสิบ่มี
แล้วก็มาอีกก็มี
ย่างเลย
แม่ออกคุ้งเนาะ บ้านโพธิ์ศรี 50,000 กีบ
หลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ กำลัง
บ้านโพธิ์ศรี 50,000 กีบ แม่ออกทิพย์เนาะ บ้านโพธิ์ศรี 20,000 กีบ แล้วมีแม่ตู้มามี
วัน บ้าน
โพธิ์ศรี 20,000
พี่น้องเฮาก็สิได้ย่างเข้าไปอีกโซนที่ว่าเพิ่นขายเครื่องขายของพี่น้องเนาะ ทีมงานนำมานำกันหลายคนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ มาเที่ยวงานบุญเนาะ ไปโซนที่ว่าเพิ่นขายเครื่องขายของแล้วมีการละเล่นกัน เฮาสิออกไปทางนั้นพี่น้องเนาะ หลายพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ มาฮับเบิ่งฮับชมกันพี่น้อง แถวธาตุอีฮังเนาะ โอ้ มีวงดนตรีใหญ่พี่น้องเอ้ย หนุ่มผู้ไทยวงดนตรี มื้อแลงผู้ใดพี่น้องเนาะ จั่งพบพ้อกันอีก นี่มาโซนขายเครื่องขายของกันพี่น้องเนาะ แต่ว่าโซนนี้เพิ่นบ่อยู่ในบริเวณวัด เพิ่นออกมาทางนอกเนาะ แต่ว่าทางในกำแพงวัดเพิ่นบ่ให้เข้าไปขายอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ขายอยู่ทางนอกพี้ อันนี้ก็คือโซนที่เพิ่นขายเสื้อผ้าหรือว่าขายแนวอยู่แนวกินกันพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือธาตุอีฮังพี่น้องเอ้ย พระธาตุเพิ่น ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกัน มาเที่ยวกันพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อ ไปทางไหน ทีมงานเฮาเลาะไปทางไหน ไปเลาะไป เข้ามาโซนที่เพิ่น ขายแนวอยู่แนวกินขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิ ย่างเข้าไปทางใน แต่ว่าบริเวณ นอกนี่ก็กว้างขวางพี่น้องเนาะ เอากาสีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะหับเบิ่งหับชมกัน พี่น้องเอ้ยนี่ก็คืองานประจำปีเนาะงานสมโภชพระธาตุบูชา อ้าว โอ้ยจังได สบายดีจ้ะลูก <laughs> มาจากคน
10,000 กีบพี่น้องกัน10,000 กีบ
โดยอันนี้ก็คือหลานพี่น้องกันมาพ่อหลานเพิ่น <laughs> เจ้าเจ้า มาหลายคนอยู่บ่พ่อกัน จะไปทางใดนี่ ไปก็เด้อรอเจ้าเจ้า น้องๆไปเบิ่งต่อ ไปต่อพี่น้อง อันไหน ตักขวดพี่น้องเลย บ่มีรอง ตั้งขึ้นให้มันได้จึก โอ้ย กล้าบ่ 10,000 กีบ ง่ายแล้วเจ้าของเขา เขามาเฮ็ดแต่ปีดปึ๊บแล้วนะ นั่นแหละจะว่าเขาบ่กล้าเฮ็ด อ่ะบอกกับไผเฮ็ดพี่น้องอ่ะเสียงดวงเสียงดวงบอกกับไผเสียเสียเสียโอ้เอาก็ลงเลิกแท้ บ่ลงเลิก เอายับไปอีกตู้ เอาเอาเอา ขึ้น เอาเอาเอา เอา ขึ้นแล้ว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 เอ้ยอย่าบอกอย่าบอก จุกขึ้น ดึงขึ้นกิ๊กแล้ว โอ้ย บ่คือเพิ่นเฮ็ดน้อยเนาะ เอา มาลุ้นกันพี่น้อง เอาแก้วที่สอง แก้วที่สอง แก้วที่สองขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บ่ได้
โอ้ย
ไปนี่ให้ลุงใหญ่ว่าลองมานี่แก้วหนึ่งลุงใหญ่
มาก่อนจะลองเลย ให้ตรงเบิดสามบ่ มันก็ได้อยู่แล้ว เบาว่าเบิ่งอ่ะ เบา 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หากข่อยบ่อยากได้การ์ตูนเนาะ เออ แม่นอยู่ คำได้กะ เออ มาเบิ่งสิดึกเบิ่งนะ
ลองอยู่ลุงใหญ่เจ้าน่ะ
ลุงใหญ่สิลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง ลอง 10 พัน ลุงใหญ่สิลองเบิ่ง
แน่ครับเด้อ
เบี่ยงเลย เบี่ยง เบี่ยง แฮง แฮง มันเป็นอะไร เอาบ่าวสีฟองมา เบิ่งบ่าวสีฟอง
โอ้ย ถึงว่าไม่ ถึงว่ามัน
ไปแล้ว ลึกในเบิ่งใหม่ด้วย
ลึกในเบิ่งใหม่เนี่ย มันเป็นอะไร
มันนี่จะลง
อย่าคิดว่าง่ายพี่น้องเอ้ย บ่ง่ายจักนิ บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังได้มาง่ายๆ เนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง บ่าวสีทองเฮาเฮ็ด ทีมงานเฮาเฮ็ด โอ้ สามเลยฮะ บ่ เอ้า เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาอีก เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาอีก ฮึบ <laughs> ขึ้นเน่นอึบแล้วเนาะ ขึ้นเหนียวเลย ขึ้นเหนียวแล้วเนาะ โอ้เนี่ยน่าก็จะเป็นเลย บ่ได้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 พี่น้องเอ้ย บ่มีอย่างได้มาง่ายๆสิ เป็นยังเงือดอยู่ ตายตายตายไปไปพี่น้องไปเสี่ยงดวงทั้งไม้อีก เอาละเอาละ ไปเสี่ยงดวงทั้งไม้พี่น้องเอ้ย ไปไปไป มาพี่กันเด้อ นี่มานี่ มาพ่อครอบครัวแล้วพี่น้องเจ้าสบายดี มาเอาพี่นี่ใช้พักกันนั่งยังอันนี้นะ เจ้าเจ้า โอ้ขึ้นพุทธบ่ เลย พากันไปเสียอันแกงหมกบาทนะกับเบิดเท่าไหร่สิบ <laughs> เบิดเท่าไหร่ซาวเบิดเท่าไหร่สิบ
หาก็เป็นเมื่อ
มาพ่อกับแม่เจ้าเฮือนเพิ่นพี่น้องไงเนาะ ไปเอาไปเที่ยวอีก
ขันเอาข้อแก้วกันนี่เบิดจัง
โอ้ยขอลูก
อ้าว
แค่ได้หูจักหมองหาเนี่ย
<laughs> ไปรออีกพี่น้องไปเบิ่งนะ ไปเที่ยว มันยังคือหลังชีดอยู่เฮ้ย มันหัววะเนาะ คือมีเสียงลม ขาย เครื่องกินเครื่องกิน ยังจะ <laughs> นอนหิวนอนคืนอยู่เด้ <laughs> นี่คือโซนกินพี่น้องเนาะนั่งกินกระปุ้นกัน นั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้คือโซนกิน กระปุ้น ที่วาง ขายสินค้าเนาะน้องเนาะ ทุกอย่าง สินค้า หนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ สาวตำข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้สาวตำข้าวเนาะอันนี้ก็มีงาน กิจกรรมคือสืบทอดมูลมรดกของพ่อของแม่เฮา โดยอันนี้คือครกข้าวตำมือพี่น้องเอ้ย นี่นะ เพื่อจะบ่เคยเห็นนี่เนาะ มาเสี่ยงดวงอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ โซนนี้โซนการเล่นกันพี่น้องเอ้ย สักหมากกุ้ง เสี่ยงดวงคือกันได้นี่นะ ไป โอ้
ยิงหามันถือลูก ยิงถือลูกดาว
<laughs> ตัวนี้นี่คือน้อยๆ หนึ่งดิ
ดาวมุน แบบกุ้งไปนะ
ยิงดาวหมด
ยิงฮูปดาวให้มันหมุนเบิดหวะ
อ๋อ อันนี้กับวัดฝีมือกัน พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย จะได้ล่ำได้ลาพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำแล้วพี่น้อง แม่น แม่น ค่อยค่ำยามแลงจะได้ลาพ่อแม่พี่น้อง จะได้พาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยนะ กำลังใจไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี